สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Unchain นะครับ Unchain Light Twin นะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกนี่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ เพราะว่าเรามีแม็กซี่ครับ มีเป็นสีฟ้าชาติ แล้วก็ชีนิวครับ ใบเสิร์ชนะ แล้วก็กับดักครับ ตรงนี้เราเล่นแค่คู่นี้ก็พอครับ ใบเสิร์ชเก็บไว้แบบ กรณีที่แบบเขารู้มากจะเขาใช้แบบอิมเปอร์ใบตัวฟ้าตอนจะยิงอะไรเงี้ย เราก็มีใบเสิร์ชครับ เสิร์ชหมาแดงแล้วก็เล่นต่อได้นะ พองั้นถ้าเกิดถือเวทกับกับดักอะเซตกับดักก่อน ตรงนี้เราเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับก็ลงฟ้านะ ฟ้าสเปรย์แดง แล้วก็ลิงครับ เป็นท่าปกติของฝั่ง Light Twin นะ แล้วก็เซตครับ เอฟเฟกต์ฟ้าครับ ชุบแดง แล้วก็ลิงเลย แล้วก็ชุบครับ เสร็จปุ๊บ ฟ้าโดนชุบครับ เห็นแดงอยู่นะ จิ้มการ์ดไปหนึ่งก็จิ้มกับดักครับ ก็เป็นท่าปกติของ deck เรานะ กับดักสเปรย์ครับหมาแดง แล้วก็ลิงเลย เป็นยามะ ยามะก็ chain หนึ่งครับ หมาแดง chain สอง resolve เลย ก็เอากระดักอีกใบหนึ่งมาเซตนะ แล้วก็ยามะครับ search เป็นอารุฮะ อารุฮะเลย ไล่ กับดักครับสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว ออกเป็นซาลามะ ซาลามะก็เอากับดักใบยิงนะ เอามาครับ เพราะเพราะว่าใบยิงมันใช้ turn ฝั่งข้ามได้ด้วย เอามาเซตเสร็จปุ๊บยิงอารุฮะทิ้งเลย แล้วก็อารุฮะครับ สเปรย์เพื่อนเป็นหมาฟ้า เล่นต่อนะ ยาวๆ เป็นซอฟเลยครับ แล้วก็ลิงก์ต่อครับ ขึ้นเป็นเทอร์โบซันนี่นะ แล้วก็หมาฟ้าครับ ระเบิดซาลามะทิ้งเลย สเปรย์ขึ้นมา ซาลามะจะสเปรย์แล้วก็ยามาครับ รีมูฟชุบเพื่อน resolve เลย ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝั่งข้ามไม่กระดุกกระดิกอะไรนะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วย แปลว่า โอกาสที่จะโดนอะไรบางอย่างนะค่อนข้างสูงเลย แต่ก็ช่างมันครับ เพราะว่า deck มันเป็น deck combo นะ มันจะมีบอร์ดจบแค่สองบอร์ดครับสำหรับลีกของเราอ่ะ ก็มันจะมีบอร์ดนี้ใช่ แล้วก็บอร์ดอีกอันหนึ่ง ซึ่งถ้าโดนมันก็ช่วยไม่ได้ครับ เพราะมันเป็น deck combo นะ มันทำทุกอย่างเพื่อมาจบที่บอร์ดสุดท้ายนะ ไปต่อครับ เป็น ดี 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 อันนี้ ด้วยความที่พลังมันเป็นอย่างเงี้ยสองแปดกับพันแปดใช่ ถ้าบางทีเราตั้งกันเงี้ยมันก็เสี่ยงที่จะโดนตีแบบง่ายๆนะ เพราะงั้นก็ วัดดวงกันว่าจะตั้งตีหรือตั้งกัน เพราะโอกาสที่จะโดนมันค่อนข้างต่ำนะ ตั้งตีดีกว่าสองแปดใหญ่ๆนะ แล้วก็เซครับ ตอนนี้เราจะมีชีนิ้วครับ แล้วก็มีใบยิงนะ เกิดอะไรฉุกเฉินครับ เราใช้ใบยิงครับ ยิงไอหมอนี่ก็ได้ ยิงทิ้งไปเลย แล้วก็มี โทโบซันนี่ครับ ก็ยิงจั่วได้นะ น่าจะแบบมีของเล่นนี่หน่อยพาเลย เม็ดหนึ่งครับ อ่ะ แล้วก็โดนจริงๆนะ Lightning Storm ครับ ก็ ช่วยไม่ได้นะ ก็อาจจะผิดพลาดด้วยแหละ จริงๆควรจะลงมาตั้งกันมากกว่า แต่ว่าช่างมันละกัน โดนก็โดนนะ ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย เรามีแม็กซี่ครับ แล้วก็ปาไปเลย ลุ้นเอาว่าจะรอดหรือเปล่า resolve เลย ก็หมดบอร์ดนะเกลี้ยง ก็ยังดีหน่อยครับที่ว่าได้นะเอฟเฟกของหมาแดงครับเอาไว้กระดับมาเซตนะแล้วก็เอฟเฟกของโซฟเลยครับจะได้เก็บหนึ่งใบขึ้นมือ ตัวที่ซอฟเลยครับเก็บเป็นหมาแดงขึ้นมือนะเพราะหมาแดงมันมีเทคที่ว่าสเปรย์ใช่แล้วก็จิ้มสเปรย์แล้วสเปรย์เพื่อนมาได้ถ้าเป็นแบบอะโมมิเดเบิลเงี้ยก็ช่วยเราได้นิดนึง เซตครับเป็นกับดักนะ เดี๋ยวเราใช้หมาแดงครับจิ้มใบนี้นะจิ้มไอ้กับดักชุบเพราะมันยังใช้ไม่ได้ใช่แต่กับดักยิงอ่ะใช้ได้ ตรงนี้ครับฝั่งข้ามใช้เป็น duplication นะครับแยกเครื่องจักรนะตรงนี้จริงๆอ่ะจะยิงไปเลยก็ได้ใช่ป่ะยิงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ได้แยกออกมาแต่ว่ามันจะขาดทุนนิดนึงครับตรงที่ถ้าเกิดสเปรย์อะโมบิเดเบิลมาอย่างเงี้ยบอกเขาจะโล่งมันจะยิงใครไม่ได้นะแล้วเราปาแม็กซี่ไปแล้วด้วยเพราะงั้นก็ลุ้นจั่วดีกว่าเผื่อได้ของมาช่วยเล่นด้วย เป็นห้าห้าครับตัวหนึ่งอิมเปอร์นะอิมเปอร์ก็ไม่ช่วยอะไร ตัวนี้เขาเอ็กซิต่อครับเป็นโนวานะโนวาเนี่ยแววซวยมาแล้วเพราะว่าเขาจะทำต่อเป็นอินฟินิตี้ครับอินฟินิตี้มีหนึ่งใน gauge ทำให้เราสู้ยากมากๆเพราะงั้นเราต้อง ยิงโนวานี่ทิ้งไปเลยแต่ว่าโนวาครับมันมีเทคที่ว่าถ้าเกิดถูกทำลายด้วยการ์ดเฟกฝั่งข้ามจะสามารถสเปรย์มอนเครื่องจักรฟิวชั่นหนึ่งตัวจากอิตาลิกได้ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะสมมติว่าเรายิงปุ๊บใช่แล้วเราสเปรย์อะโมมิเดเบิลมาเงี้ยเราก็ยิงไอ้ตัวที่ออกมาก็ได้ถ้าเกิดมาอันตราย เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลย อ่ะตัวนี้สเปรย์ครับได้จั่วด้วยตัวนี้หมาแดงครับ จิ้มกระดาษใบนี้ทิ้งเลยสเปรย์ แล้วก็กับดักครับสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว ออกเป็นอารูฮะก่อน แล้วก็ใช้ใบยิงครับยิงอารูฮะทิ้งครับคู่กับ ไอ้นี่เลยโนวา เสร็จปุ๊บเขาได้สเปรย์หนึ่งตัวครับเราก็อารูฮะสเปรย์ resolve เลย ออกเป็นอะโมมิเดเบิลนะครับรอยิง ตัวนี้เข้าสเปรย์มาครับตอนแรกกะว่าถ้าเกิดเป็นพวกไซเบอร์เอ็นเงี้ยก็จะยิงไซเบอร์เอ็นทิ้งใช่ป่ะแต่ตรงนี้เขาออกเป็น Eternity ครับตัวนี้มัน เท่าที่อ่านดูครับมันไม่มีเทคอะไรที่เดือดร้อนเลยกับเรานะเพราะงั้นปล่อยไปดีกว่าสู้ไปยิงไอ้หมอนี่ทิ้งดีกว่าไอ้หมอนี่มันมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะก็อาจจะน่ารำคาญนิดนึง ก็สเปรย์ครับก็จั่วนะเป็นอิลิแมทนะก็ อาจจะพอได้มั้งถ้าเกิดตานี้รอดนะแต่ด้วยความที่ deck เขาเป็นไซเบอร์ดราก้อนครับโอกาสรอดมันจะต่ำนิดนึงนะแต่ว่าเราก็ตัดไปเยอะละอาจจะรอดก็ได้มั้ง อะโมมิเดเบิลนะก็ทิ้งครับแล้วก็ระเบิดไอ้นู้นนี่ทิ้งไปเลยตรงนี้เขามี power ball ครับก็โอกาสรอดก็น้อยลงเรื่อยๆนะพอบอลก็สั่งฟิวชั่นมอนหนึ่งตัวครับแล้วตัวนั้นพลังเบิ้ลเท่าหนึ่งด้วย ฟิวชั่นเป็นอีเทตี้กับไซเบอร์ดราก้อน ออกเป็น คิมิล่าครับคิมิล่านี่ก็ไม่มีความหมายนะเพราะไอ้คนนี้มันชื่อไซเบอร์ดราก้อนใช่ต่อให้เรายิงอีเทอริตี้ไปเงี้ยเขาก็รวบ คู่นี้ได้อยู่ดีนะ ออกเป็น คิมิล่าเทคโอเวอร์ครับไอ้นี่จะจิ้มหลังมารู้สึกแล้วก็เพิ่มพลัง ไม่ได้ไปหานะ สามสองด้วยจั่วใบนี้มาเจ้าเจ้าหลัวๆก็ช่วยไปได้นะ ตัวนี้ก็เอฟเฟกของ คิมิล่าเทคโอเวอร์ครับถ้าฟิวชั่นส่ง การ์ดทุกใบที่เขาควบคุมอยู่รวมซึ่งก็ไม่มีอะไรนะ ตัวนี้เอฟเฟกของ Eternity ครับ สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม ฝั่งข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้ามอนฟิวชั่นด้วยการ์ดเอฟเฟกได้ก็เราไม่เหลืออะไรแล้วเนาะก็ช่วยไม่ได้นะ โอมี Overload ด้วยนะ มือถือ Power Ball กับ Overload นี่เอาเรื่องสุดๆนะ ตรงนี้วัดดวงอย่างเดียวครับว่าเขาจะตีเราจนแพ้หรือเปล่านะเพอมอนเราก็ใหญ่ประมาณนึงไม่น่าจะแย่เท่าไหร่มั้งตัวนี้ไอ Overload ครับมันจะสั่งฟิวชั่นมอนในหลุมได้ด้วยครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้ชี้นิ้วครับชี้ทิ้งไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเขาออกเป็นตัวตีครับเพราะตัวตีมันจะได้จำนวนการตีครับเท่ากับไอวัตถุดิบใช่ไหมล่ะถ้าเราตัดออกไปได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะเบาลงบ้างเลยเอา Cyber Dragon ออกไปเลยดีโซครับแล้วก็รีมูฟครับสองตัว ออกเป็นแรมเพจนะแรมเพจนี่จะเป็นตัวที่ตีได้หลายทีครับ มันบอกว่าอะไรอ่ะสามารถโม่ใช่โม่มอนแสงสองตัว ถ้าทำก็จะได้ตีเพิ่มอีกจำนวนครั้งตามนั้นนะสมมติโม่สองตัวใช่ก็ได้ตีเพิ่มอีกสองทีก็เป็นสามทีครับแต่ถ้าเกิดตีมาสามทีเนี่ยเท่าที่นับนับดูมันจะยังไม่แพ้นะแต่ว่ามือเราอ่ะพอสู้ได้นะ จุดแม็กซี่มาอีกแล้วเฮ้ยคิเมราเทคครับโม่นะโม่สองใบครับโม่เป็นคอกับเฮิร์สเฮิร์สก็เอฟเฟกต์ตกหลุมครับสามารถเก็บไซเบอร์ดราก้อนหนึ่งตัวจาก deck หรือหลุมเอาขึ้นมือได้ตรงนี้คอครับคอบอกว่าถ้าเกิดอยู่ในหลุมมันจะชื่อไซเบอร์ดราก้อนค่ะบนบอร์ดกันในหลุมอะไรอย่างนี้ ขึ้นมืออ่ะเขา battle ครับก็ตีมานะไอ้นี่ก็ตีได้หลายทีหรออ่าตีได้ตามจำนวนอ๋อก็คือตีได้สองทีแล้วมั้งอันนี้ก็โดนไอ้มอนนี่ครับตีแบบเต็มเม็ดนะน่าได้สามทีมั้งรู้สึกอ่ะสามทีครับอ่ะสบายแล้วนะเพราะว่ามือเขาอ่ะเราก็รู้ว่าคืออะไรใช่ป่ะไม่มีของแกแน่ๆขอแค่เราเคลียร์บอร์ดนี้ได้เราก็จะชนะละซึ่งแบบไม่น่าจะยากเท่าไหร่ครับดูจากมือที่เรามีนะเรามีคู่นี้เราก็เล่นได้ยาวๆแล้วเพราะงั้นสบายๆเขาเดินเพราะบอลยิงไหลด้วยเข้า turn ครับจัวจัวไปอุลาลานะก็ตรงนี้เราเตรียมตัวที่จะเอาคืนแล้วครับเพราะว่ามือเรารู้มือเขาใช่ป่ะล่ะแล้วแบบบอร์ดเขามันไม่ได้ใหญ่เลยมากครับเพราะงั้นเรามีของแค่นี้ยังไงเราจบเกมนี้ได้อยู่แล้วนะแต่ว่าไม่รู้ด้วยเหตุอะไรครับตรงแบบกำลังจะเอาคืนนะเกมก็แบบหลุดขึ้นมาเฉยๆเลยเน็ตดับขึ้นมาซะอย่างนั้นก็ถือว่าโชคไม่ดีนะคนเรามันจะแพ้นะต่อให้บอร์ดมันไม่แพ้แบบฟ้าก็ลงโทษจนแพ้จนได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับอันนี้ก็จะเป็น lead deck ของ deck Cyber Dragon เมื่อกี้นะครับก็เป็นไซเบอร์ที่แบบมีนี่นะ Cyber Dark Chimera เลยครับแต่ว่าไม่ได้เล่นเต็มสูบขนาดนั้นนะก็เลยเรียกกับไอไซเบอร์เอ็นอะไรพวกนั้นไม่ได้นะแต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะเก่งอะไรเป็น deck โอ ที เค นะไม่ได้ครับเป็นเฮิร์สนะครับแล้วก็เป็นเนเชอร์แม็กซี่สามครับแล้วก็คอสองครับแล้วก็คิเมล่าหนึ่งนะ ไซเบอร์สามครับ แล้วก็ทีเลียนคิงเลกูรุสหนึ่งใบ ฮาร์ปี้ครับ แล้วก็แยกเครื่องจักรสองใบ Power Ball สองใบนะ แบบเตียบตึงๆ แล้วก็ Overload Fusion ครับ Cyber Emergency เป็นใบ search นะ แล้วก็ Repair Plant นี่ก็เป็นพวกเวทเก็บเลยสักอย่างมั้ง แล้วก็เป็น Lightning Storm ครับ ก็เป็น deck ที่ในเริ่มหลังนะ โอ ที เค ครับ มันก็ใส่ต้องใส่ของพวกนี้แหละ พัดเก่าครับ แล้วก็เป็น Cybernetic Horizon แล้วก็เรียม แล้วก็เป็น Clockwork Knight ครับใบใบเก่งเลยนะ แบบเปลี่ยนทุกคนเป็นเครื่องจักรอะไรอย่างนี้ ทำให้ Cyber Dragon ครับ มันสั่งรั่วเป็นไอ้ Chimera Tech Fortress ได้นะ แล้วก็เป็นชีนิวสองครับ แล้วก็ Red Reboot นะ ก็ไอ้ Labyrinth กำลังฮิตนะ ก็ Red Reboot สองใบก็น่าจะดีก็ได้มั้ง เอ็กต้าก็เป็นพวก Rampage ครับ เป็นพวกตัว โอ ที เค นะ Cyber Twin แล้วก็เป็น Fortress ครับ เอาไว้สั่งรวบ แล้วก็เป็น Chimera Take Over ครับ มี Cyber End ด้วย แล้วก็ Mega Feed Eternity แล้วก็เป็นคู่เนี่ยครับ ไอโนวากับ Infinity นะ แล้วก็มีซุดด้วย แล้วก็เป็นพวกตัวลิงก์นิดๆหน่อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Cyber Dragon ตาแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตาที่เริ่มหลังนะครับ มือแรกก็มีเป็นแม็กซี่ครับ มีลาเคียด้วย แล้วก็หมาฟ้านะ ที่ไม่ควรจะขึ้นมือก็ขึ้นมานะ แล้วก็เป็นชีนิวครับกับกับดัก ตรงนี้ถือว่าพอใช้ได้ครับ เพราะเรามีลาเคียใช่ ลาเคียมันยังสั่งจิ้มกับดักได้ครับ กับดักบึ้มปุ๊บก็สเปรย์หมาแดงแล้วเราก็รันต่อของเราได้ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแม็กซี่นะครับว่าเราจะขวางเขาได้แค่ไหนนะ ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเป็น Unchain นะครับ ก็ตั้งแต่เล่นมานี้เป็นตาแรกเลยมั้งที่เจอ mirror match ครับ แบบเขาเก่งกันว่าเป็น deck meta นะ แต่เอาจริงๆเจอน้อยมากครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ตรงนี้หมาแดงครับ จะจิ้มสเปรย์ครับ ตรงนี้เรามีแม็กซี่นะ เราก็ปาเลย แล้วก็ลุ้นให้ดีโซฟจิ้มครับ อ่ะปาครับ อ่ะดีโซฟครับ เขาไม่มีของขัดนะ ก็ที่ถือว่าพอใช้ได้แหละ ตรงนี้หมาแดงครับ สเปรย์เราก็จั่วเป็นหมาแดงนะ หมาแดงก็เก่งครับ เอาไว้ลา combo ได้ง่ายๆเลย ตรงนี้เขาลงเป็น Rhino Warrior ครับ คิดว่าน่าจะเป็นสายที่แบบเล่นไอ้นี่นะ Tour Guide ครับ เป็นสายแบบพวกคนรวยนะ เพราะ Tour Guide เป็น ยู อาร์ ครับ แพงมาก ลิงก์เลย ตรงนี้เป็นท่าสั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสเปรย์ต่อเป็นยามะเป็นอะไรเงี้ยแม็กซี่จะโจเยอะมากครับ เพราะงั้นตัดเป็นโซฟเลยครับ เราจะโจสองใบครับ แต่ว่าเขาก็จะมีตัวเนี้ยเป็นเหมือนเป็นสองขัดอะไรเงี้ย เพราะว่าสั่งรวบได้ใช่ไหมแล้วก็เป็นยูนิคอร์นทิ้งอะไรอย่างงี้ ก็เป็นท่าที่แบบเอาไว้สู้กับแม็กซี่นะ ตัวนี้ไม่รู้ด้วยก่อนเขาคงไม่เล่นต่อแหละ นี่ไม่รู้ก็คงไม่ได้ใช้หรอก ตัวนี้เอฟเฟกของ Rhino Warrior ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุม สามารถโม่มอนมาหนึ่งตัวจาก deck ลงหลุมได้ แล้วก็หมาแดงครับ เอากระดาษมาเช็ด Resolve เลย เป็นใบยิงนะ เอาเรื่องสุดๆ แล้วก็เป็น โม่เป็นหมาฟ้าครับ อ่าเขาผ่านเลยนะ ตรงนี้เขาจะมีเอฟเฟกต์ของหมาฟ้าครับ สั่งรวบมอนเราได้ใช่แล้วก็มีไอใบยิงนี้ด้วย ไม่รู้ไปทำอะไรนะ อาจจะไว้ยิงพวกนี้แหละ แล้วก็จะมีเป็นยูนิคอร์นนะ ถ้าเกิดเขาสั่งรวบ ก็จะมีเวลาสองสามขัดแหละตัวนี้มือเราก็น่าจะพอไปได้นะ เพราะเดี๋ยวเราหาทางหลบตัวนี้เอา เข้าเถอะครับโจเลย โจยูนิแมทครับยูนิแมทก็ดีมากๆนะ ตัดปัญหาไปไปได้ใบหนึ่งตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องตีแต่เพราะมันเป็น deck กับ control เหมือนกันนะ มันไม่แบบ โอ ที เค ขนาดนั้น เพราะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไป turn เลยครับ ใช้เป็นยูนิแมทนะ เคลียร์ใบหลังเอาไปก่อน เคลียร์เลย เพราะถ้าเกิดมือเขาถือหมาแดงเนี่ยอาจจะสวยได้นะ เพราะงั้นก็ ถือว่าโชคดีครับที่จั่วยูนิแมทมา เฮ้ยเดี๋ยวเรา main สองครับ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นบ้างครับ เซตกับดักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลงไปลาเคียทีหลัง เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะสั่งรวบครับ ลาเคียเอฟเฟกต์มา speed สองครับ เราสั่งจิ้มได้ใช่ไอ้จะโดนรวบก็จริงครับ กับดักจะระเบิดแล้วก็สเปรย์คนมาช่วยได้นะ เพราะงั้นเซตกับดักก่อน จิ้มเลยครับ แล้วก็เฟกกับดักครับ สเปรย์เพื่อน เอาเป็นหมาแดงครับ ตัวนี้เขาไม่ทำอะไรนะ แปลกมากๆ อาจจะเหลือแค่ท่าเดียวแหละ ก็เลยต้องแบบคิดนิดนึง เพราะงั้นทางสะดวกครับ เราลิงก์ต่อเลย เป็นยาม่าครับ ตัวนี้เราได้เปรียบนะ ได้ทีเราก็เอาใหญ่ไปเรื่อยๆเลย ยามะ กับหมาแดง รีโซฟ หมาแดงครับ กระดักมาเซต แล้วก็ยามะ search search เป็นอารูฮาครับ เขาไม่รวบครับ เราก็ run ต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเขารวบเราค่อยใช้หมาแดงครับ สั่งจิ้มมอนทิ้งเพื่อหลบนะ ตัวนี้เขารวบแล้วครับ รวบเป็นยามะนะ ก็ ถ้าเกิดรวบเป็นยูนิคอร์นครับ แล้วเขาเตะกับดักออกอ่ะจะลำบากนะ เพราะงั้นเราใช้หมาแดงครับ สั่งยิงยามะทิ้งเลยเพื่อให้เป้ามันหายครับ พอเป้าหายปุ๊บเขาก็ไม่ได้รวบ resolve เลย ทีนี้ ไอโซฟเลก็จะแป๊กไปนะ เฮ้ยไปต่อครับอารูฮะจิ้มกับดัก สเปรย์กับดักสเปรย์เพื่อน แล้วก็เป็นยามะด้วย resolve นะ ไม่มีอะไรขัดครับสองใบ ออกเป็น ซาลามาครับ แล้วเดี๋ยวเอฟเฟกของยามาครับชุบหนึ่งตัว เฮ้ยเราไม่มีใครเก่งๆนะ เราใช้ยามาสเปรย์จากมือครับ สเปรย์เป็น หมาฟ้าไป เพราะว่าเราจะไม่ต้องเสีย normal ในการลงมันนะ อันนี้โดนเป็นนิบิลูครับ อันนี้แววซวยมาแล้ว เพราะว่า เขารอขัดจังหวะที่ของเราเริ่มหมดแล้วครับ แล้วเราแบบดันถือนิบิลูไว้อีก โดนนี่ก็ลำบากนิดนึงนะ แต่ว่าถือว่าพอได้ครับ เพราะว่านิบิลูเราค่อนข้างใหญ่ครับ และเขาก็แค่ สามพัน มือใบเดียวครับ เรามีชี้นิ้วด้วย เพราะว่า deck พวกนี้ครับมันจะเริ่มจากหมาแดงใช่ไหมถ้าเกิดเขาตุกติกจะเล่นอ่ะ เราใช้ชี้นิ้วครับ ชี้หมาแดงเลย เขาก็จะไปต่อไม่ได้นะ แล้วเดี๋ยวเรานิบิลูเบิ่มๆเนี่ยไล่ตี ก็เธอฝั่งข้าวครับ เม็ดหนึ่ง โอ้ทีบิวทิ้งเลยนะ ลงเป็นหมาแดงครับ แล้วก็เฟกหมาฟ้าครับ จะจิ้มหมาแดงนะ เพราะว่าหมาแดงจะได้เอาไอ้นี่มาเซต ก็ปล่อยเขาจิ้มไปครับ ไม่มีปัญหานะ เสร็จปุ๊บหมาแดงครับจะเอากระดักมาเซตนะ เรามีชี้นิ้วครับ เดี๋ยวเราชี้ทิ้งเลยในเกต อาจจะลำบากนิดนึงครับ ตรงที่ถ้าเราใช้ชี้นิ้วอ่ะชี้หมาแดงไปเงี้ย เข้า turn เราปุ๊บเราก็จะเล่นหมาแดงไม่ได้ครับ แต่ด้วยความที่มือมันค่อนข้างเหลือน้อยๆกันแล้วอ่ะโอกาสที่จะจั่วหมาแดงมาก็น้อยครับ ต่อให้จั่วหมาแดงมาจริงอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะเพราะไม่มีใบให้จิ้ม resolve เลย ก็ชี้ทิ้งไป อ่ะไม่มีแล้วครับผ่านเลย เข้า turn ครับจั่วเลย ใครสักคน จั่วเป็น น้องสีฟ้านะ live twin ก็ เล่นไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะต้องไม่มีมอนนะ ตรงนี้ เรามีเป็นโทเค็นนิบิรุสุดแข็งแกร่งที่เขาให้เรามาครับ เราก็ตีเลยนะ หกพันแปด อ่ะเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรทำแล้วครับ เราก็ผ่านเลยนะ ใช้แบบค่าครับเม็ดหนึ่ง ตั้งกันนะ ถ้าตั้งกันเงี้ยก็ ถ้าเราไม่มีใครมาช่วยครับมันก็จบไม่ได้นะ เพราะว่าไอตัวสีฟ้านี่มันก็ตีเบาๆนะ ต่อให้ตีไปปุ๊บเขาก็ไม่จบ เดี๋ยวเราจั่วใครสักคนมาช่วยดีกว่า เอาแบบเก่งๆ เข้าเธอครับจั่วเลย อ่ะจั่วกับดักครับ เก่งมากๆนะ เพราะเรามีสีฟ้าไปรอในหลุมอยู่แล้ว เราก็เซตปุ๊บสีฟ้าจิ้มทีนี้ก็สเปรย์ต่อยาวๆ มาฟ้าครับจิ้มเลย สเปรย์ขึ้นมาแล้วก็เฟกกับดักครับ สเปรย์หมาแดงครับ ตรงนี้เราไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราทำเป็น ดี ดี ครับ แล้วค่อยตี เผื่อเขามีพวกเทคสเปรย์มอนเนี่ย สเปรย์มารับเนี่ย เราได้ใช้ ดี ดี ในเกตได้ครับ แล้วก็พวกเนี้ยตีสบายๆ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมอาจจะโชคดีนะที่เราแบบมีแม็กซี่ใช่แต่ว่าฝ่ายข้าก็มีดีบิลูเหมือนกันนะ ก็ hand trap ก็ตึงๆกันทั้งคู่แหละ ก็นานๆทีจะเจอ mirror match นะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck Unchain ของฝั่งข้ามนะครับไป Unchain เทียบเล่นกับ Tour Guide นะ ก็เป็นแบบแพงอ่ะ เพราะ Tour Guide มัน ยู อาร์ แต่ใส่ทั้งสามใบ ก็ main deck ครับเป็นล็อกเบอร์ครับ ล็อกเบอร์ใส่สามเลยนะ ไม่รู้จะเอามาสู้กับใคร เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีใครกลัวล็อกเบอร์แล้วมั้ง แม็กซี่สามครับ Tour Guide แล้วก็เป็นไอไรโนวอริเออร์ครับ เล่นคู่กันนะ แล้วก็เป็นอูราระอารูฮะสามครับ แล้วก็เป็นลาเคียนะ ลาเคียสองใบเลยซาลามะหนึ่งครับ แล้วก็หมาแดงสามหมาฟ้าหนึ่ง อาโบมิเดเบิลครับหนึ่งใบ แล้วก็เป็นนิบิรุสามเลยนะ นี่แบบ สุดๆไปเลย แก๊งปลาหินนะ แล้วก็ เวเซอร์ครับสามเลย ไฮล้วง ชี้ดาบครับ ไม่ใส่ชีนิวนะ ค่อนข้างแปลกใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นอิมเปอร์ครับสามใบกับดักยิงนะ แล้วก็กับดักชุบ เอ็กต้าก็ อันนี้ ถ้าเกิดเล่นตัวนี้จริงๆ น่าใส่เวทของ ดี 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 มานะ มันจะเล่นได้เลยอะไรอย่างนี้ ก็เอ็กต้าครับ มีเป็น ดี ดี ตัวหกดาวครับ แล้วก็มีซุดนะ แล้วก็เป็น ดี ดี สิบดาว หมาฟ้าสองใบ แล้วก็เป็นตัวนักข่าวครับใบหนึ่ง ยามาสามนะ แล้วก็เป็นยูนิคอร์นหมาแดงอโพลูซ่า แล้วก็หมาดำครับตัวนี้ เปิดไม่ได้นะ ก็เลยไม่ใส่ครับ ยู อาร์ ด้วย โอกาสใช้มันน้อยแหละ แล้วก็เป็นตัวลิงห้านะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Unchain ที่เป็นสายของโทไกนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ